โอ้ยค่ำแล้วค่ำแล้วพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับปลาขาวไข่ครับพี่น้องได้ปลาขาวมาจากตลาดครับพี่น้องเห็นบ่ไข่นั่นนะ <laughs> กำลังสิแหมครับพี่น้องมาโอ้ยบรรยากาศฝนสิตกก็บ่ตกครับค่ำแลงมากคือฮอดบ้านเด้ครับอวยมาหาปิ้งไปจะเข้าก่อนนะพี่น้อง เอ้าบัดนี้พี่น้องมามาครับมามามา โอ้ยเตรียมบักพริกไว้เรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้องมื้อนี้ สิซุปหน่อไม้กินกับปิ้งปลาขาวนี่แหละครับ บ่มีอิหยังมากมายดอกมื้อนี้ครับ อีสานบ้านนาเฮาครับพี่น้อง ตำบักพริกจัก10หน่วยแล้วผมว่าครับเผ็ดพอดีพอดีครับบ่เผ็ดหลายดอกครับ ตำบ่แหลกปานใดดอกครับพี่น้องนี่หน่อไม้อูไว้เรียบร้อยครับอูใส่ผักอีตูพร้อมนี่ครับพี่ม่อนใบผักอีตู หอมครับพี่น้องอูใส่ยาใบยาน้ำยานางแซ่บๆด้วยครับพี่น้องหน่อไม้ซื้อมาเองเคี่ยนเองเฮ็ดเองครับน้ำปลาร้า1ทัพพีครับพี่น้องปลาร้าต้มสุกแล้วเด้อครับข้าวคั่วอันนี้เป็นสูตรลับเด้อครับเด้อครับข้าวคั่วผงชูรสใส่เครื่องทัพพีครับนี่ แก้วผงพริกผงใส่จักหน้อยครับพี่น้องนี่ละนี่ละครับสูตรเด็ดครับ นี่ครับสะระแหน่ครับใบสะระแหน่กลิ่นหอมพี่น้องเอ้ยขึ้นฮอดบ้านหลายครับตามด้วยใบผักหอมเปรย์ครับผักซี่ใบเลื่อยละครับตามด้วยใบผักซี่จีนครับพี่น้อง เนาะครับเนาะ นี่ซอยหอมใส่ครับเอาหอมใส่เด้อผมบ่ใส่หัวหอมแดงเด้อครับเด้ออันที่ไปซอยตอนเปลือไปเลยอันนี้ผมบ่ได้ใส่เด้อครับเด้อ บางคนว่าอาจจะใส่แต่ว่าผมนี่ใส่นี่คือว่าเป็นต้นตำรับของอีสานแท้ๆเลยครับแบบนี้ครับต้นหอมแบบนี้ ลาบก็คือกันครับเนาะตำครับบ่ว่าสิลาบ เป็นไงครับพี่น้องโอ้คือฮอดบ้านเด้ครับขาดอันนึงครับขาดใบผัก ยังก็ครับรู้จักบ่ครับนี่เฮาที่ขาดบ่ได้บ่แม่พี่น้องเพิ่นพาใส่ครับใบขิงครับพี่น้องถ้ามีใบขิงมาใส่แฮ่งแซ่บครับพี่น้องเอ้ยบ่ได้เว้าเล่นครับใบขิง คนโบราณพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นพาเฮ็ดเพิ่นนี่ใส่ใบขิงนำครับแซ่บครับพี่น้องโอ้ยครับนี่ครับนี่ล่ะสูตรต้นตำรับเลยครับ สุดยอดแล้วครับมาครับพี่น้องบาดนี้มา ผมนึ่งข้าวไว้เรียบร้อยแล้วปิ้งปลาไก่สุกแล้วครับมา